สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง k.k Diy ด้วยนะครับผมท่านผู้ชมจำหน้าไม้ที่ผมทำได้ไหมครั้งที่แล้วคลิปที่แล้วนู่นเลยนะครับท่านผู้ชมที่ผมทำยิงลูกเหล็กนะครับผมไม่ใช่อันใหม่ที่ผมลงเมื่อวานนะครับผม มันเป็นตัวนี้ จำพานท้ายนี้ได้ไหม ที่ผมทำเป็นยิงลูกเหล็กวันนั้น ดู วันนี้ผมเปลี่ยนมาใส่เป็นลูกดอกแล้วนะครับท่านผู้ชมดูผมจะลองมาทดสอบดูนะครับผมว่ามันจะแรงหรือเปล่านะครับผมเปลี่ยนจากยิงลูกเหล็กนะครับท่านผู้ชมกลายเป็นยิงลูกดอกแทนนะครับลูกดอกผมใช้ยาวๆเลยนะครับท่านผู้ชม นี่แบบนี้นะครับทู่หมดแล้วครับลูกดอกเขา ไกก็แบบนี้เลยครับนี่ดูไกนะฮะ นี่ดันขึ้นอย่างนี้เองนะฮะนี่ ง่ายๆครับสามารถทำตามได้เลย นี่ ฝืดนิดนึงนะครับต้องเอาฝืดๆนิดนึงถ้ามันหลวมเกินไปมันก็ไม่ดีนะครับเอาฝืดๆแบบนี้แหละครับนี่ โอเค เราจะมาทดสอบยิงให้ดูเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ ไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะมา ขึ้นสายก่อนนะครับท่านผู้ชมขึ้นเหมือนเดิมเลยนะฮะนี่ ค่อนข้างที่จะตึงเหมือนกันดู นี่นะครับจากนั้นก็ใส่ลูกดอกนะครับผมตรงรางนะครับดูรางผมทำใหม่ด้วยเป็นร่องนะครับค่อนข้างที่จะตรงอยู่นะครับท่านผู้ชมดู ต้องใช้ทักษะนิดนึงในการเจาะร่องนะครับ แล้วก็ใส่ลูกตรงร่องแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ไปดูกันเลยครับเป้าก็คือกระสอบปุ๋ยที่นู่นนะครับท่านผู้ชมมาดูกันเลย1 2แป๊บเดียวเองไปดูเป้าครับ โอเค นี่ครับ อยู่นี่ ที่ผมเคยบอกในคลิปที่แล้วโอ้โหลึก นี่ประมาณนี้เลย ที่ผมเคยบอกในคลิปที่แล้ว หน้าไม้ยิงลูกดอกนะครับผมมันจะไกลกว่าหน้าไม้ยิงลูกเหล็กมากแล้วก็ระยะวางผล ดีมากเลยซึ่งหน้าไม้ตัวเนี้ยมันจะมีน้ำหนักที่เบานะครับผมเอาลำกล้องออก แล้วก็ เอาไม้มา แปะนะครับผม ใส่กาวแล้วก็ นะครับผมขัดให้มันเนียนนะครับ วิธีการยิงนะครับผมให้เล็งจากด้านท้ายนี้นะครับผม แล้วก็ไปตรงปลายลูกดอกเลยนะครับวิธีการเล็งนะฮะ ดูค่อนข้างที่จะเบาเลยครับโก่งไกลก็นี่ มันเบามากถ้าเปรียบเทียบกับเจ้าตัวนี้ คลิป ที่แล้วนะครับผมที่ผมลงอันนี้ค่อนข้างที่จะหนักเลยเจ้ายิงลูกเหล็กนี้ค่อนข้างที่จะหนักเลยนะครับ ทำไว้ยิงเป้าเล่นนะครับท่านผู้ชมไว้ฝึกทักษะสมาธินะครับ นี่ อีกอันก็นี่ครับ โอเคครับชมเห็นต้นไม้นั่นไหมนั่น จากเนี้ยถึงที่ผมนั่งนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดู เนี่ยต้นไม้นี้จากนั่นนะครับผม มาถึงตรงนี้นะครับผมประมาณ30เมตรนะครับผมเราจะมาทดสอบยิงให้ดูนะครับเหมือนที่ผมบอกนะครับผมคลิปที่แล้วนะครับผมว่า หน้าไม้ยิงลูกดอกจะทำความไกลได้มากกว่าหน้าไม้ยิงลูกเหล็กนั่นเองเดี๋ยวผมจะมาทดสอบยิงให้ดูนะครับผมระยะ30เมตรนะครับ มาดูกันเลยครับไปกันก่อนนะครับ โอ้อันนี้ค่อนข้างที่จะตึงแต่ผมมีแพลนจะเปลี่ยนใหม่ด้วยดูลูกดอกนะครับลูกดอกใช้ยาวๆเลยนะฮะ นี่คืออีกลูกดอกหนึ่งนะสีแดง ใส่ตรงนี้นะครับผมโอเคมาดูกันเลย ไปดูกันเลยครับไปดูสดๆนี่แหละครับผมเดี๋ยวหาว่าผมเตรียมอีก โอ้ บรรยากาศ ฝนจะตกครับท่านผู้ชม เรามาดู นี่ครับเห็นไหมปักอยู่ นี่เลยครับนี่ ปักเลยครับ ดูผมจะถอดให้ดูว่ามันลึกแค่ไหนนะครับ ลูกดอกยาวมากนะครับแบบนี้นะครับผมถึงจะ ตรงนะครับ ประมาณนี้ครับดูเบี้ยวเลย ตรงนี้นะครับผมเต็มๆเลย ระยะ30เมตรนะครับ ผมยิงจากฝั่งนู้น นะ ตรงต้นกระท้อนฝั่งนู้นเลยครับนู่น ผมจะซูมให้ดู นั่นไงหน้าไม้วางไว้อยู่ ประมาณ30เมตรนะครับผมไม่ได้เมคนะครับผมของแท้โอเค จะประมาณนี้ครับ
นะครับท่านผู้ชม เอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของ k.k Diy ด้วยนะครับผมคลิปหน้านะครับผมจะเป็นอะไรอย่าลืมมาติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ แล้วผมก็ต้องบอกด้วยนะครับว่าเจ้าตัวก็ลูกดอกก็เอาให้มันสูงๆนิดนึงนะครับเวลา สายมันดีดนะครับผมมันจะได้โดนเต็มๆนะครับผมนี่ ผมมี แพลนว่าผมจะเปลี่ยนแขนใหม่นะครับผมนี่มันยังตึงอยู่นะครับยังตึงอยู่แล้วก็ใช้งานได้หลายปีเลยนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าผมอยากให้มันตึงกว่านี้นะครับผมชอบ แขนหน้าไม้ที่ค่อนข้างที่จะตึงนะครับท่านผู้ชมดู จำได้ไหมนี่แหละคลิปที่แล้วเลยครับที่ใส่ลูกเหล็กอันนั้นก็แรงเหมือนกันแต่ผมถอดออกผมอยาก ใส่ลูกดอกนะครับผม นี่ผมไม่อยากทำพันท้ายใหม่ไงผมก็เลยใส่ไปเลยครับ ฝนจะตกแล้วครับท่านผู้ชมต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ